สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและเจ๊พึ่งนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้งานชั่วโมงหัวหน้าจร๊ย จัดไปหนึ่งวันของวันนี้นะคะ เรามาทำงานชั่วโมงให้คุณหมอค่ะนี่คุณหมอ คุณหมอนัดมาทำงานเสาร์อาทิตย์ อ่านี่คืองานของหัวหน้าจร๊ยเดี๋ยว จะขึ้นไปก็กลัวอะไรอยู่นี่น่ะ เห็นไหม นี่ ดินด้านล่างมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนดิน เปียกๆชื้นๆหน่อยนั่นน่ะเห็นไหม แล้วมันก็จะพังลงสไลด์ลงนะคะทุกคนค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอใส่รองเท้าเดินกับหญ้าดีกว่าไหมคะ ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเดินอึ๊บ เดี๋ยวเหยียบน้ำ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 ใบสาบเสือนะไอ้ยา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 ใบเอนั่นน่ะ ใส่รองเท้าเดินไปตรงนี้กัน โอ้ย ทุกคนดูสิ หัวหน้าเก็บรายละเอียดแล้วจ้า ว่าจะเอาให้เสร็จในวันนี้เนาะเราจะได้ไม่ได้เอ่อ <coughs> พรุ่งนี้ก็จะได้ไปงานต่อนะจะเป็นงานขุดลูกอ๋อขุดลูกดังขุดโคกหนองนาอีกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวดู ดูก่อนว่าหัวหน้าจะเสร็จ ในวันนี้ไหม แต่ถ้าเป็นดินแบบ เหนียวเหนียวนี่เหมือนจะเป็นคัน มันเป็นคลองมันเป็นอันนี้เหมือนจะสวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย อู้ดูอะ แต่พอดีมันเป็นดินดินทรายแบบทรายร่วนๆมันก็เลยเป็นเห็นไหมมันเปียกมันพังลงอะทุกคน เดี๋ยวหาทาง ว่าย ไอ้ยา เนี่ยดูอ่ะน้ำมันซึมตลอดเลยนะทุกคนเนี่ย น้ำไหลมาเลยเนี่ย นี่ดูอ่ะดูอ่ะนู่น นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน นี่การทำงานของหัวหน้าจร๊ยนะคะส่วนตรงนี้เจ้าของที่เขาบอกว่าเอาให้ลึกสุดแขนไปเลยนี่ นี่เจ้าฟันปีศาจอยู่นี่ เนี่ย แต่งขอบให้ด้วยจ้า <coughs> โอ้ยดูพัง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 แล้วพังแล้ว เนี่ยดูพังตามเลยทุกคน อู้ มันเป็นการสะสมดูที่ดำสวยเลย โอ้ย พังตามเลยนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยนะตรงเนี้ย เนี่ย น้ำไหล ไปแล้ว บรรจงนะจ๊ะ อ้าวบรรจงเกลี่ยดินให้สวยๆ อ่า นี่นะคะทุกคนดูสิ มันก็จะถลายสไลด์ลงมาแบบนี้ เนี่ยทุกคนค่ะ แต่ก็ เจ้าของที่เขาก็โอเคนะ เพราะว่าเขาก็อยากให้มันลึกก็คือมันจะสไลด์ สไลด์ลงมาก็ไม่เป็นไร อ่า นี่นะคะ คือเจ้าของที่ท่านก็บอกว่า คือถ้ามันสไลด์มาก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าให้มันกว้างและให้มันลึกกว้างอีก ประมาณเนี้ยเท่ากันเนี่ย แล้วก็ให้มันเสมอกันนี่ ตรงนี้ก็จะกว้างไป นี่ แล้วทีนี้ก็ให้มันลึกลงไปอีก อ่า โอเค ส่วนหน้างานฝั่งโน้นป่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งจะพาไปดูหน้างานฝั่งโน้นนะทุกคนเนาะ นี่ตรงนี้ก็ต้องขุดขยายออกไปนะคะ นี่ ให้มันได้ประมาณนี้ นี่ แต่มันแต่งขอบไม่ได้อ่ะ เสียดายน่ะ เนาะ ถ้าแต่งขอบได้จะสวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย เพราะว่าลักษณะรูป รูปร่างที่เขาวางแบบแปลนมาเนี่ย สวยพอสมควรนะ แต่ถ้าลึกลงไปเลยนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยเป็นดินดานคล้ายๆดินเหนียวดินดานเลย แต่ข้างๆอ่ะดูสิประมาณสองเมตรกว่านะทุกคนเนี่ยที่มันเป็นดินทรายอ่ะทรายเปียกๆด้วยนะ มันก็เลยเป็นเหมือนว่ามัน มันชะลงด้านข้างสไลด์ลง นี่ ส่วนขอบทางด้านนี้ อ๋อฝั่งนี้ก็โอเคนะทุกคน โอ้แต่ตรงนี้อยู่นะ เนี่ยฝั่งทางนี้มันอยู่นะมันมัน มันไม่เป็นไรเนี่ย โอ้ว่ายว่ายเดี๋ยวก่อนนะ นี่ อ่ะไปเดี๋ยวจะเพิ่งจะพาชมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยโฟน นี่ ไปตามนี้ตามนี้ อ่ะ นี่ <coughs> นี่ เขาก็จะเจาะไว้เป็นหลุมเป็นหลุมกั้นไว้อย่างนี้นะคะทุกคน นี่ เห็นไหม จะเพิ่งพาเดินชม เดินดูการทำงาน นี่ ทำไป นี่ เนี่ยลักษณะปีกมันเกือบจะได้โอเคนะทุกคนไหว มีดินด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินไม่ได้ นี่ เห็นไหม โอ้น้ำมาแล้วน้ำออกมาแล้วน้ำออกมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เจ้านี่ทุกคนค่ะ ดูว่ามันก็จะใสเลยแหละ
slope ไปทางนู้นหน่อย
นี่
อ๋อน้ำ
ตอนแรกอยู่ไปทางนู้นอยู่ไปทางนู้น
ไปทางโน้นดิ
นี่
เออให้ทางนี้มันมีพื้นที่
ฝั่งทางนี้
เออก็พอดีก็
เยอะเยอะ
slope เข้าไปนู่น
ไปโน่นน่ะ
ฝั่งทางนี้นะคะนี่ตรงนี้ก็ลึกอย่างนี้
ให้ลึก
ฝั่งนู้น
เพราะที่จะได้
รู้ว่าตรงนั้นน่ะอู้พังมา ถ้ามัน ถ้ามันอยู่นะ
อย่างเงี้ยเนี่ยไม่พังเลยนะนี่เนาะ
อู้จะสวยมากเลย
ดิน
ตัวนี้มันไม่ใช่ดินเหนียวเอ้ยไม่ใช่ดินทรายนะ
นี่นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ สองฝั่งนะคะฝั่งนู้นก็ลักษณะเดียวกัน
พอสุดตรงนี้เสร็จปุ๊บมาดินทราย
นี่ฝั่งทางนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็ถือว่าขอบ ที่พี่เบิ้มทำก็
เพราะว่าหน้าดินมันแค่นั้น
เกือบเกือบสวยแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แค่ที่ขุดนั่นแหละนอกนั้นดิน
เกือบสวยแล้ว
ที่อื่นมาถมหมดเลยนะ
ใช่ถ้าดินอย่างนี้โอ้
แม่น้ำใสด้วยนะนี่นะ
เห็นไหม
ใช่น้ำมันจะอุ่น
เจ้าของที่เขายืนคุยละ พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บรายละเอียดอีกอีก
อยากให้ขุดลงไปอีกให้น้ำมันออกอ่ะ อยากให้น้ำซัดน้ำ
ถ้าขุดมันก็ต้องขยาย
ใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เคลียร์ขยายไปนะเอ้างั้น
พอดีจะได้ slope อันนี้ก็ต้อง slope เลยถ้างั้นเพราะนี่มัน
ไม่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาไว้อย่างนี้แหละลูก
หรือว่าจะไม่ทำไม่ทางเนาะ
ฝั่งนั้นไม่ต้องไปทำก็ทำแต่ฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ไม่ต้องมาทำ
ไม่ไม่ต้องเตะก็ได้
ขยายแต่ฝั่งทางนี้
เห็นมัน
ไม่ต้องแตะไว้อย่างนี้แหละ
ผมมัน slope เถื่อนกัน
ไม่ไม่
<laughs> ถ้ามันอยู่แล้วให้มันอยู่ไป
อ๋อถ้ามันเป็นดินอย่างนี้จะไม่ไปทางเนาะแต่ถ้าเป็นดินทรายต้อง slope ลึกๆนิดนึง
ลาดเดี๋ยวลาดเดียว ไอ้แล้วก็ดินดินไปเกลี่ยเกลี่ยไปตรงที่ช่องว่างๆไอ้นั้น
อ๋อตามช่องยาง
ตามตามช่องยางนี่
โอเคนี่
ที่ลงแน่นอนอย่างเงี้ย
นี่ พื้นที่ทิ้งดินของเรานะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้
อ่ะ
หนึ่งวันเต็มๆนะคะแต่งานยังไม่เสร็จพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันต่อนะทุกคนเนาะ
เพราะว่าสาสถาปนิกออกแบบไปแล้ว
<laughs>
พี่ลองเอาไป
ไม่เป็นไรเอาตาม
ต้องบอกว่าเดี๋ยวบอกชอบ
เอาตามการใช้งานของเรา
เออ ใช่ชอบเอ่อแมคโครคันนี้ไง ได้หลังใจแบบบอกยังไงครับผม
<laughs> ก็
ยิ้มตลอดยิ้มตลอด
<laughs> ยิ้มตลอดใช่ไหมคะ
แมคโครคันนี้ยิ้มตลอดค่ะ
ลงไปลงไป อ่าถ้ามันถ้ามันดึงตัวนี้ได้
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะได้ลึกอีกนิดนึง
อ่าอ่า ว่ายังไงนะพวกน้ำไหลมาเนี่ยตรงนี้มันก็จะตื้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไม่ต้องให้มันเป็นเอาง่ายๆคือแบบไม่ได้อยากให้เป็นรูปร่างนี้ก็ได้แต่แบบขอให้มันแบบไม่ไม่พังทลายลงไปอะไรเงี้ยขอให้เป็น แล้วแต่แต่แบบ มันจะพังยังไงก็แล้วแต่มันแต่ขอให้พังไปแล้วแบบไม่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 ตื้นเลย
เอา สุดเลย
อืม
หัวเลย
ใกล้จะโอเคละใกล้จะสวยแล้วทุกคน
ตรงไง ได้ไออะไรนะเขาเรียกว่านะจุดประสงค์หลักของตรงนี้ก็ไม่ได้ทำเกษตรจุดประสงค์หลักคือไว้รับน้ำไง
รองรับน้ำ
โอ
รองรั้บน้ำไม่ให้มันท่วม
คือให้น้ำมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ใช่รอง
ถ้าถ้าถ้า
เราก็จะได้ใช้พื้นที่ข้างบนได้
ใช่คือทุกปีมันก็จะแบบน้ำมันทุกที่มันก็มารวม
ใช่ ท่วม
ใช่แบบไหนก็ใช่
ถ้าท่วมน้ำมันอยู่ข้างล่างเราก็ถือว่าเราปลูกข้างของข้างบนมันก็ไม่เสียหายเยอะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันท่วมหลากไปหมดเนี่ยมันก็ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ใช่
ยางยางนี่สิบปี
แต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำมันมาก็มันไม่
สิบปี
ไม่อยากนับอายุยางเลยใช่ไหม โอ้โห
เห็นแล้วว่าแบบ
มันแน่นอนเด็ก
ฝั่งทางนี้ก็ เหลือพื้นที่ทิ้งดินอยู่นะคะทุกคน ก็ใกล้แล้วใกล้สวยงามแล้วอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊พึ่งจะมาเก็บภาพบรรยากาศการทำงานให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปพร้อมๆกับหัวหน้าจรอยค่ะสวัสดีค่ะ